ข้อมูล OnePlus สิบสาม อาจเปิดตัวช่วงปลายตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ พร้อมอัปเกรดสเปค ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว OnePlus สิบสอง ได้เปิดตัวที่จีน ก่อนที่จะเปิดตัวแบบ global ตามมาในช่วงต้นปีนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าปีนี้เราอาจจะได้เห็น OnePlus สิบสาม เปิดตัวเร็วขึ้นครับ โดยรายงานล่าสุดระบุว่า OnePlus สิบสาม อาจเปิดตัวที่ประเทศจีน ช่วงปลายเดือนตุลาคม ถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อให้ทันกับอีเวนต์ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นั่นเองครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่แบรนด์แรกที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวเร็วขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ทั้ง Xiaomi สิบห้า Series หรือ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series ก็มีข่าวว่าจะเปิดตัวเร็วขึ้นกว่าปกติเช่นกันครับสำหรับ OnePlus สิบสาม จะมีสเปคที่อัปเกรดขึ้นจาก OnePlus สิบสอง อยู่หลายจุด ทั้งหน้าจอโค้งสี่ด้านขนาด หกจุดแปด นิ้วจาก บี โอ อี ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ ให้กล้องดีไซน์วงกลมโดดเด่นพัฒนาร่วมกับ Hasselblad มีกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที แปดศูนย์แปด กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง กล้อง periscope สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์